สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่นาโคก นะครับเป็นแปลงนาโคกตรงจุดว่าสระหญ้าแฝกนะครับ ก็เอาขี้งัวมาทำหน้าดินนะครับ เป็นด้านที่สองของสระนะครับ ด้านแรกตรงนั้นก็ผู้เฒ่าตัดยูคานะครับ แล้วก็ ไม่ได้เอากิ่งที่เป็นปลายนะครับออกนะครับ ผมก็เลยเข้าไปทำต่อไม่ได้นะครับ ต้อง ต้องรอเคลียร์ปลายไม้ยูคาก่อนนะครับ เพราะว่าผู้เฒ่าตัด นะครับ ทีนี้ระหว่างเคลียร์ไม้ฝนตกนะครับ ทำให้วัชพืชขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องเลยครับ ทีนี้ยาวเลยครับ จากพื้นที่สวยๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นป่าไปแล้วนะครับ วันนี้พามาดูความคืบหน้าของการปลูกข้าวปี หกห้า นะครับ เป็นปีที่น้ำเยอะมากๆนะครับสำหรับบ้านกั้งนะครับ เพราะว่า น้ำล้นสันเขื่อนประมาณเกือบประมาณเม็ดนึงครับ ต้องก่อกระสอบขึ้นมาประมาณเก้าชั้นนะครับ ก็เลยทำให้น้ำดีนะครับ ปีนี้อันนี้ก็เลยพามาดู ข้าวนะครับ ปีนี้ผมไม่ได้ถ่ายเรื่องข้าวให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ว่าง นะครับ เพราะว่าต้องย้ายงัวไปไว้อีกที่หนึ่งครับ เนื่องจากว่ากลัวว่าน้ำท่วมแล้วจะย้ายงัวไม่ทันครับ ตอนนี้งัวไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ซึ่งห่างประมาณสี่กิโลนะครับ แถบนั้น วังหินทรายหนองผู้เนินโรงเรียนครับ น้ำท่วมหมดเลยนะครับ แต่บ้านกั้งก็ กั้นไว้อยู่นะครับ ก็เลยไม่ท่วมนะครับ เพราะนั้นก็เลยต้องโยกนะครับ โยกงัวไปประมาณ สามสี่ กิโลนะครับ ไปอยู่ที่หนึ่งนะครับ มันก็เลยเสียเวลานะครับ ในการทำงานในแต่ละวัน นะครับ วันนี้ก็เลยพามาอัปเดตนะครับ ข้าวปี หกห้า นะครับ นี่ก็คือ ข้าวปี หกห้า นะครับ เป็นข้าวเหนียวกขหกนะครับ เป็นข้าวนาปีนะครับ นี่ครับ ปีนี้จะไม่มีวัชพืชเลยนะครับ ตอนแรกผมกล่าวว่า เนื่องจากว่าฝนมันมาเร็วนะครับ คิดว่าวัชพืชน่าจะเยอะนะครับ แต่ปรากฏว่า เอ่อพอ พอทำจริงๆแล้ววัชพืชไม่มีนะครับ เนื่องจากว่าปีนี้ผมได้ปั๊ม ปั๊มน้ำสี่ สี่นิ้วนะครับ สูบน้ำขังทันนะครับ มันก็เลยไม่มีวัชพืชนะครับ ข้าวก็เลยออกมาสวย นะครับ เสมอปึ๊ดเลยนะครับ พาเดินนะครับ พาเดิน จริงๆแล้วผมต้องคัดน้ำทิ้งแล้วนะ แต่ว่าผมยังไม่มีไม่มีเวลาคัดน้ำนะครับ ผมต้องเอาหาหญ้าให้งัวก่อนนะครับ เนื่องจากว่าปีนี้น้ำท่วมหมดเลยนะครับ ไม่สามารถหาหญ้างัว ได้ง่ายๆเหมือนกับปีที่แล้วนะครับ ก็เลยตอนนี้ก็ทิ้งเลยครับ นานาโคกนี่ทิ้งเลยนะครับ แทบจะไม่ได้มาดูเลยนะครับ นี่ครับมาดู เดี๋ยวพาพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ซึ่งเป็น ข้าวกขหนึ่งร้อยห้านะครับ ก็คือข้าวเจ้าหอมมะลินะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นแปลงข้าวเจ้าหอมมะลินะครับกขหนึ่งร้อยห้านะครับ ก็มีล้อมบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ เริ่มล้อมแล้วนะครับ นี่ครับเริ่มล้อมนะครับ ข้าวงามนะครับเพราะว่ามันดีดน้ำนะครับมันดีดหนีน้ำนะครับข้าวมันก็เลย สูงนะครับข้าวข้าวขึ้นสูง พอข้าวขึ้นขึ้นสูงมันเจอลมหนาวนะครับช่วงนี้เป็นช่วงลมหนาวกำลังพัดนะครับ มันก็เลยเริ่มล้อมครับตอนนี้เริ่มล้อมแล้วนะครับ แต่มันก็ยังดีอยู่อย่างนึงก็คือว่ามันล้มตอนที่ออกรวงแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดล้มตอนที่ยังไม่ออกรวงนี้ก็คือไม่ได้ข้าวเลยนะครับ นี่ครับ หญ้ารกๆหน่อยนะครับปีนี้เพราะว่าผมไม่ว่างมาตัดเลยนะครับ ไอ้ที่ตัดนี่คือตัดไปให้งัวนะครับเป็นหญ้าที่งัวกินนะครับหญ้าที่งัวไม่กินอย่างเช่นหญ้าคาอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ได้ตัดเลยครับเนี่ยครับร่องนี้ทั้งร่องนะครับไม่ได้ตัดเลยนะครับ ปีนี้ร่องร่องของไถนาก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ข้าวก็โอเคครับ ข้าวดีกว่าปีที่แล้วนะ เนี่ยครับ มันข้าวข้าวมันดีกว่าปีที่แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าปีนี้ผมซื้อปั๊มน้ำสี่นิ้วนะครับ จากเดิมที่ผมใช้สองนิ้วนะครับปีนี้เปลี่ยนเป็นสี่นิ้วนะครับแล้วมันสูบน้ำทันนะครับ พอสูบน้ำทันนะครับมันก็เลยได้ตามสภาพเนี่ยครับ ข้าวไม่มีหญ้าเลยนะครับปีนี้ ปีนี้ไม่มีหญ้าเลยครับเมื่อก่อนนี่แปลงฝั่งนี้จะเป็นแปลงที่ผมทดลองในเรื่องของการหว่านข้าวบางข้าวหนานะครับที่ไม่มีหญ้ากับไม่มีหญ้านะครับ ว่าต้องวิธีการหว่านต้องหว่านยังไงนะครับก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ แต่ปีนี้ก็คือตอนแรกผมเข้าใจว่าผมจะมีปัญหาเรื่องหญ้านะครับเพราะว่า ฝนตกเร็วนะครับแล้วก็ ไถไถฆ่าหญ้าไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าดินมีความชื้นตลอดเวลานะครับ ไถไปประมาณสองอาทิตย์หญ้าก็ขึ้นอีกนะครับผมก็เลยตัดสินใจ ไถอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หว่านเลยนะครับแล้วก็สูบน้ำเข้านะครับนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมนะครับ ว่าเออน้ำมัน ผมสูบน้ำหมดสระไปสามลูกนะครับ ขังน้ำเพื่อฆ่าหญ้านะครับ มันก็เลยได้ ข้าวที่ไม่มีหญ้าอย่างนี้นะครับแล้วก็ได้ปั๊มนะครับลงทุนซื้อปั๊ม ลงทุนซื้อซื้อซื้อชุดปั๊มนะครับเส้นเอ่อ เอ่อท่อขนาดสี่นิ้วนะครับความยาวก็เจ็ดสิบห้าเมตรนะครับซึ่งมัน ซึ่งมันก็ พอดีกับสระที่อยู่รอบๆนะครับก็ย้ายอาศัยย้ายท่อเอานะครับจริงๆแล้ว ความยาวของพื้นที่นี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับแต่ผมซื้อมาแค่เจ็ดสิบห้าเมตร แล้วก็ใช้วิธีย้ายย้ายเอ่อย้ายเครื่องปั๊มเอานะครับเพราะว่าผมขุดสระเอาไว้รอบๆพื้นที่นะครับไม่ได้ขุดสระไว้จุดใดจุดหนึ่งนะครับมันก็เลยมีสระกระจายอยู่ทั่วพื้นที่นะครับนั้น ท่อเจ็ดสิบห้าเมตรเนี่ยก็ เหลือเฟือครับเหลือเฟือสำหรับสูบน้ำเข้านานะครับ เสร็จแล้วพอผมสูบน้ำขังในนาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับฝนก็เริ่มตกนะครับและตกหนักมากน้ำหลากนะครับ พอน้ำหลากปุ๊บ ก็ไม่ต้องสูบน้ำเข้านานะครับ หญ้ามันก็เลยไม่ค่อยมีนะครับเนี่ยครับหญ้าก็เลยไม่ค่อยมีเลยนะครับ แต่ทีนี้ปีนี้มันก็มีประเด็นอีกนะครับก็คือว่า พอน้ำมันหลากนะครับ น้ำมันหลาก มันก็ไม่สามารถที่จะหว่านปุ๋ยได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราหว่านปุ๋ยไปเนี่ยปุ๋ยมันจะไปตามน้ำหมดเลย นะครับ ปัญหาของปีนี้ก็คือว่า ผมไม่แน่ใจว่าข้าวจะมีคุณภาพมากแค่ไหนนะครับ แต่ดูจากเม็ดแล้วเนี่ยเม็ดก็โอเคอยู่นะครับ แต่เรื่องของน้ำน้ำหนักเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับ ผมยังไม่แน่ใจในเรื่องของน้ำหนักนะครับ ว่า น้ำหนักเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ข้าวมันจะ ข้าวน้ำหนักมันก็ ข้าวรวงมันสั้นนะครับรวงมันสั้นมันไม่ได้มัน มันไม่เต็มที่นะครับ มันไม่เต็มที่ของมันนะครับรวงมันสั้นแต่ว่าการโน้มกิ่งการโน้มโน้มรวงเนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่า ผมดูรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่ากับปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วข้าวสมบูรณ์มากกว่า เนื่องจากว่าปีที่แล้วผมหว่านปุ๋ย เยอะนะครับหว่านปุ๋ยตาม ตามระยะของมันเลยนะครับ ตามเอ่อเขาเรียกอะไรตามปริมาณที่ต้องหว่าน นะครับ แต่ปีนี้เนี่ย เนื่องจากว่าน้ำหลากนะครับแล้วหลากเยอะมากนะครับ คือ น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ท่วมมาจนถึง ริมริม ริมแปลงนาของผมเลยนะครับ ซึ่งถ้าขึ้นอีกประมาณสักสิบเซนนี่ก็จะท่วม ท่วมแปลงนาแถบนี้นะครับ ของผมทั้งหมดเลยนะครับ มันประชิดเลยนะครับ แล้วก็ <laughs> ตรงที่ผมเดินเดินอยู่เนี่ยก่อนหน้านี้น้ำมันจะสูงมากครับ ก็ สังเกตจาก ที่ผมตัดหญ้านะครับเนี่ยครับ ไอจุดที่ตัดหญ้าที่มันที่มันยังเหลือๆอยู่นี่คือระดับน้ำที่มันสูงขึ้นนะครับ ที่มันสูงแล้ว มันตัดไม่ได้นะครับ เพราะมันอยู่ในน้ำนะครับ นี่ก็คือระดับหญ้าที่ นี่คือระดับหญ้าที่ ท่วมในน้ำนะครับ ผมจะต้องตัดให้มันเสมอกับผิวน้ำนะครับ เพราะฉะนั้น หญ้าที่ได้มันก็เลยอยู่ประมาณนี้ครับ มันไม่ได้มันไม่ได้ตัดแบบเสมอพื้นนะครับ นะครับ ปีนี้ก็เลยต้องลุ้นนะครับว่า เกี่ยวข้าวมาแล้วเนี่ย คุณภาพจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ถือว่ายังดีนะครับที่ได้ข้าวนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถามว่า อัตราการงอกของข้าวดีกว่าปีที่แล้วไหมดีกว่านะครับ เพราะว่าปีที่แล้วผม ไม่ได้ข้าวอยู่ประมาณห้าไร่นะครับ ก็คือ ก็คือไห่นี้นะครับไห่นี้ไห่นี้ใหญ่ที่มีหญ้านะครับ ที่ผมทดลองเรื่องของการปลูก การหว่านข้าวหนาข้าวบางในในกรณีที่มีหญ้านะครับ แล้วก็ไห่นี้นะครับ ไห่นี้ก็ได้ข้าวนะครับ ปีนี้ ไห่นี้ไม่เคยได้ข้าวเลยนะครับ ผมทำนานทำผมทำนามา ห้าปีนะครับ ผมไม่เคยได้ข้าวไห่นี้นะครับ ปีนี้ผมทำคันแทใหม่นะครับ นี่คือคันแทใหม่ นะครับ ที่ทำ แล้วก็ยังโยกไม่เสร็จนะครับ ยัง ยังโยกเหลือนิดเดียวนะครับ น้ำมาซะก่อนครับต้องรีบไถนา นะครับไห่นี้ก็ได้ข้าวนะครับ ไห่นู้นก็ได้ข้าวนะครับไห่นู้นก็ได้ข้าว นะครับ ตอนนี้ ปีนี้ได้ข้าวทุกไห่นะครับ แต่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า คุณภาพข้าวจะเป็นยังไง นะครับ ก็พามาดูรวมๆนะครับ มาดูรวมๆนะครับ ว่าปีนี้ นาของผมนาโคกปี หกห้า เป็นยังไงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกขหนึ่งร้อยห้านะครับ ข้าวเต็มพื้นที่นะครับ ไม่มีหญ้าแซมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มล้มแล้วนะครับ บาง บางอันนะครับ บาง บางจุดนะครับกขหกก็โอเคครับ นี่ก็มาตัดหญ้าให้งัวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องรีบไปตัดหญ้าให้งัวนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้รีบมา คัดน้ำ ออกจากไหนานะครับ เพราะว่าตอนนี้ข้าว ออกรวงแล้วนะครับกำลังจะออกเข้าสู่ระยะพลับพลึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมต้องรีบคัดน้ำออกนะครับ เพื่อที่จะให้ รถเกี่ยวข้าวลงได้สะดวกนะครับ แล้ว เวลารถเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเนี่ย ฟางมันก็จะไม่จุ่มน้ำด้วยนะครับ ทำให้ผมสามารถเอาฟางเนี่ย อัดก้อนนะครับ ไว้สำหรับ เป็นอาหารให้กับงัวในปีถัดไปนะครับ เพราะว่าปีนี้ ผมคิดว่าผมต้องอัดฟางอย่างน้อยๆก็สามร้อยก้อนนะครับ ปีที่แล้วอัดไว้สองร้อยสี่สิบก้อนหมดแล้วนะครับ ไม่พอ นะครับ ปีนี้ก็เลยต้องคิดว่าอย่างน้อยๆก็ต้องสามร้อยก้อนนะครับ ซึ่งราคาอัดฟาง บ้านผมปีที่แล้วเนี่ยประมาณก้อนหนึ่งก็ยี่สิบบาทสิบห้าบาทแล้วแต่ขนาดนะครับ สามร้อยก้อนก็ หกพัน ครับ ก็ ชั่งใจอยู่ครับ <laughs> ว่า จะปลูก อาหาร ปลูกอาหารที่เป็นพืชสดนะครับไว้หมักหรือว่าจะ อัดฟางดีนะครับ เพราะว่าอัดฟางมันแพงมากนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยคิดกันนะครับ ผมยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ แต่ว่า ฟางมันอยู่ในนาแล้วนะครับ ถ้าราคามันไม่ขึ้นไปกว่านี้ก็น่าอัดอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดราคาขึ้น ผมก็คงจะย่อยสลายใส่กรอบเหมือนเดิมครับ ไม่ คงจะไม่อัดเป็นก้อนนะครับ พามาดูบรรยากาศครับ ตอนนี้ยังเขียวๆอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง อีกสักสองอาทิตย์มันก็จะเหลืองนะครับ ข้าวตรงนี้จะเหลืองหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายไว้ก่อนนะครับ ผมกลัวว่าข้าวล้มนะ <laughs> เลย มาถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนะครับ ว่าข้าวผมปีนี้นี่ข้าวเต็มพื้นที่นะครับ แล้วก็สวยมากนะครับ โอเคนะครับ ก็พามาอัปเดตนะครับ ว่านาโคกยังไงนะครับ กับทฤษฎีที่ผมบอกบอก เพื่อนๆทุกๆคนไปนะครับ ว่าที่ผมทำมาเนี่ยผมผมที่ผมคิดทฤษฎีหรือผมบอก อธิบายเรื่องของการทำนาที่แบบลดต้นทุนนะครับ แล้วผมทำนาเนี่ยปัญหาที่ผมเจอเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ได้ผลแค่ไหนครับ นี้ปีที่สองแล้วนะ ที่ทำนาแล้วได้ผลอย่างนี้นะครับ ก็ยังตอกย้ำอยู่นะครับ ว่าสิ่งที่ผมทำและผมสิ่งที่ผมคิดเนี่ย มันถูกต้องนะครับ หรือใช้ได้ได้ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ได้โมเมนะครับ นี่ครับ ผมทำเองครับทำเองกับมือครับ ไม่มีใครช่วยนะครับ ไถก็เองหว่านเองนะครับ ทุกอย่างทำเองหมดเลยนะครับ ยกเว้นเกี่ยวนะครับ เกี่ยวเกี่ยวไม่ไหวครับ คนเดียวต้องจ้างรถเกี่ยวนะครับ <laughs> โอเคครับ นั้นขออนุญาต ลากัน ไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับผมยังไม่แน่ใจว่าจะพาไปไหน อาจจะพาไปดูน้ำนะครับ เพราะตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้วนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ